สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ จะมาบอกนะคะว่าเราจะช็อปยังไงให้ได้ของดีของถูกลดให้โลกจำลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะวันนี้นะคะ เราจะมาช็อปให้ได้ของถูกของดีนะคะ ได้ของถูกของดีนะคะ อืม นะคะในทุกวันนี้เนาะด้วยสภาพเศรษฐกิจของเรานะคะ เราจะแบบเราทำยังไงให้เกิดความคุ้มค่าและเกิดประโยชน์สูงสุดทุกๆบาททุกๆสตางค์ที่เราจับจ่ายใช้สอยนะคะ วันนี้เราป๊อกจะมาแบ่งปันนะคะ ในสิ่งที่ป๊อกช็อปแล้วป๊อกได้ของดีราคาถูก ซึ่งมันดีมากๆค่ะ เพราะว่ามันเป็นของอะไรที่เราได้ใช้ทุกวัน สวัสดีค่ะโค้ชโบคนสวยนะคะ โค้ชโบสร้างนิสัยรวยแค่ชื่อก็รวยแล้วค่ะนะคะ เราจะช็อปยังไงให้ได้ของดีของราคาถูกในแอป Youpik นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ตัวเองสักครู่นะคะ มาช็อปของดีนะคะถูกในแอป Youpik ให้ได้ของเยอะของที่คุ้มค่า สวัสดีค่ะพี่ไก่ตู อ่าแอป Youpik นะคะ เป็นแอปดังนะคะ เป็นแอปดังนะคะ ดังระดับโลกแล้วนะคะ เพราะตอนนี้ใครๆนะคะ ก็รู้จักแอป Youpik นะคะ โลกเลยค่ะ โลกของเราค่ะ โลกในประเทศไทยเราที่สร้างรายได้นะคะ หกหลักเจ็ดหลักให้ใครหลายๆคนแล้วนะคะ แล้ววันนี้ป๊อกจะมาแบ่งปันว่าเราจะช็อปยังไงให้ได้ของดีราคาถูกและได้ของที่แบบได้เงินคืนกลับมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่พินนะคะ ใครๆมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่วงนี้อืดมากนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตสวัสดีค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ได้นะคะ ก็เราจะช็อปยังไงให้ได้ของดีราคาถูกนะคะ ของดีราคาถูกคือยังไงนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอป Youpik มาแล้วนะคะ อ่า เมื่อเราดาวน์โหลดแอป Youpik มานะคะ อ่า เพลงเราไหมนี่เกินไปนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอป Youpik มาแล้วนะคะ เราอยากได้ของดีราคาถูกมีเพื่อนมานะคะ มีเพื่อนมา อยากได้ของดีราคาถูกได้เลยนะคะ ได้เลยได้เลยนะคะ นั่นก็คืออะไรคะ ขายกระทะชาบูมันไหมคะ หมดไวเกิน ใช่ค่ะ กระทะชาบูขายดีมากค่ะ ใครที่เรียกว่ามีแอปแล้วนะคะ แล้วไม่รู้จะขายอะไรนะคะ มาเลือกสินค้านี้ได้เลย แล้วตอนนี้นะคะ มีให้ช็อปตรงนี้ค่ะ มีให้ช็อปตรงนี้นะคะ ช็อปด้านบนแอปนะคะ ช็อปด้านบนแอป เดี๋ยวขออนุญาตเอ่อไปเปิดปากกาก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดปากกาก่อนนะคะ นี่เปิดปากกาทำยังไงนะคะ เราจะใช้แอปอ่าหาก่อนนะคะ หาก่อนอยู่ในปากกาเรา เอเอ ชึบนะคะหาก่อน นี่แอปตัวนี้นะคะ X Recorder นะคะคุณสามารถใช้ปากกาใช้อัดใช้ไลฟ์สดได้แต่ป๊อกจะไม่ได้ใช้ในการไลฟ์สดจาก X Recorder นะคะแต่จะใช้เป็นปากกาเพื่อที่จะวงให้มากกว่าค่ะ น้องบีทนะคะขอรับโทรศัพท์ฮัลโหลจ้าน้องบีท อะไร เนี่ยขึ้นมากันแล้ว จริง เนี่ย จ้า นี่เลยนะคะแอปตัวนี้ใช้ดีมากนะคะแอปตัวนี้ใช้ดีมากนะคะนี่มีปากกาให้วงนะคะใครที่แบบเอาไว้สอนในการไลฟ์นะคะได้เช่นกันนะคะได้เช่นกันมาต่อกันเลยนะคะ มีสาวเสื้อแดงมาอยู่ใกล้ๆ อาบน้ำหรือยังสาวเสื้อแดงเอาอาบแล้วนะคะไปลงเล่นน้ำมานี่เลยนะคะแอป Youpik ที่ได้ของดีราคาถูกนะคะให้ทุกคนเมื่อเปิดแอปมาแล้วนะคะมาที่หน้าหลักแล้วเลื่อนโปรโมชั่นด้านบนเลยนะคะโปรโมชั่นด้านบนนะคะเขาจะบอกมาอัปเดตอยู่ตลอดและวันนี้วันพุธนะคะมีของดีราคาถูกเริ่มที่สามบาทเห็นไหมคะมีสามสิบเก้า ยี่สิบเก้าเห็นไหมคะแล้วก็เรียกว่ามีแพมเพิร์สนะคะของ Baby Love นะคะมีคือแบรนด์ดังหมดเลยและนี่ค่ะของลดราคาถูกให้โลกจำนะคะลดถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะคะว่าลดอะไรบ้างนะคะ เนาะมีเยอะมากนะคะใช้ปากกา Android เอา Android ใช้ได้ค่ะปากกาใช้ได้ทั้ง Android และ iOS นะคะแต่การ stream live หน้าจอโดย Camera ไฟ Live นะคะจะสามารถใช้ได้ระบบ Android iOS ใช้ไม่ได้จ้านะคะแต่คือถ้าเกิดพวกโอ้ยแปดเทคนิคนี่น้องเบสนะคะ Personal Branding นี่เห็นไหมคะมันจะมีเทคนิคมาหมดให้หมดเลยอยู่ในนี้นะคะเนาะซึ่งมันง่ายมากนะคะซึ่งมันง่ายมากนะคะ สวัสดีค่ะครูวีนะคะครูวีนะคะเรียกเป็นเป็นซูเปอร์ครูวีมากเลยนะคะขายดีขายเก่งสอนก็เก่งนะคะขายการขายเนาะ โอเคเดี๋ยวจะมาเริ่มเลยนะคะว่าเราจะช็อปยังไงให้ได้ของถูกนะคะอ่ามาที่หน้านี้เลยค่ะมาที่หน้าหลักนะคะมาที่หน้าหลักเนาะแล้วเราเลื่อนดูโปรโมชั่นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเราจะมาช็อปนะคะแล้วเราก็เลื่อนขึ้นค่ะนี่มีโปรให้มากมายส่วนวันนี้มีโปรวันพุธนะคะนี่โปรวันพุธเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะคะว่าโปรของทุกๆวันพุธจะมีอะไรนะคะลดโปรโมชั่นพิเศษนะคะลดเพิ่มเพิ่มค่าคอมด้วยนี่มีกติกาด้วยนะคะมีกติกานะคะให้อ่านสำหรับใครที่จะทำโปรของวันพุธเห็นไหมคะเนาะนี่เลยนะคะและมีตั้งแต่เนี่ยค่ะสตาร์ทเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมีของถูกมากนะคะรองเท้า หกสิบเก้า นะคะ เป้ แปดสิบเอ็ด นะคะ เนี่ยค่ะทุกคนเข้าไปดูนะคะ ของดีราคาถูกที่เยอะมากๆ เราสามารถช็อปใช้เองได้นะคะเดี๋ยวขออนุญาตย่อหน้าตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วเราจะได้ให้ทุกคนเห็นนะคะว่าของดีเยอะมากนะคะ ของดีเยอะมากอย่างวัสลีนนะคะ วัสลีนที่เป็นโลชั่นทาผิวตัวนี้ใช้ดีนะคะ อ่า ตอนนี้คือราคาที่ หกสิบเก้า นะคะ หกสิบเก้า พวกลิปสติก พวกอะไรประเภทนี้นะคะ เห็นไหมคะ ของดีราคาถูกเนาะ นี่ สวัสดีค่ะคุณนฤชน ตื่นเต้นจังเลยจะได้เจอพี่นรชแล้ว <laughs> พี่นรชหรือพี่นฤชนนะคะก็แล้วนี่เรามาดูนะคะ ดิวันพุธนี่เลยนะคะ เมื่อเราเลื่อนข้างบนเจอแล้วใช่ไหมคะ เดินสายไลท์โอ้ยสุดยอดนะคะ เราเลื่อนนะคะ เลื่อนแบบนี้เลื่อนนะคะ มีชุดว่ายน้ำก็มีจ้านะคะ แบบนี้นะคะ เลื่อนค่ะเลื่อนเลื่อนนี่เห็นไหมคะ เลื่อนเลื่อนเลื่อนโปรโมชั่นด้านบนนะคะ เลื่อนโปรโมชั่นด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ไปที่หน้านี้เลยจ้า ลดให้โลกจำนะคะ หน้านี้นะคะ ลดให้โลกจำนะคะ นี่รองเท้าเจ็ดบาทเห็นไหมคะ รองเท้าย่อหน้าจอจิ้มจิ้มด้วย เห็นไหมคะ นี่แบบนี้นะคะ รองเท้าเจ็ดบาท หน้าตาคู่ควรอยู่กับรองเท้าเป็นอย่างยิ่ง <laughs> หน้าตาคู่ควรอยู่กับรองเท้าเป็นอย่างยิ่งนะคะ รองเท้าคู่ละเจ็ดบาทเองนะคะ รองเท้าสวัสดีค่ะรองหนึ่งรองเท้าคู่ละ รีวิวก็ดีด้วยนะคะ รองเท้าเจ็ดบาทรีวิวตั้งเก้าสิบสี่รีวิวและเป็นรีวิวห้าดาวนะคะ นี่คือวิธีเลือกที่ได้ของดีราคาถูกนะคะ เห็นไหมคะ ที่ทาเล็บค่ะ เล็บเคลือบเล็บเจลนะคะ ของมิสทีนด้วยนะคะ เหลือสี่บาทที่เป็น glitter นะคะ รองเท้ามาทาบหน้าเลยใช่สวยมากจ้ะพี่นะฤชนนี่เลยนะคะ อ่ามีอะไรอีกนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูนะคะ สินค้าราคาถูก แต่อันนี้ที่ที่ปอขายดีเลยนะ ไม่อยากจะบอกเลย ตัวนั้นมันหมดไปแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะถุงยางอนามัย ถุงยางอนามัยขายดีมาก ซึ่งในเซเว่นหรือร้านทั่วไปมันจะประมาณหกสิบบาท ถุงยางอนามัยนะคะ ตัวนี้นะคะหก ราคาหกบาท เราสามารถเอาไปโพสต์ขายได้นะคะโพสต์ขายได้นะคะหนึ่งกล่องมีสามชิ้นราคาแค่หกบาทนะคะจัดส่งกับ Youpik นะคะ เมื่อเราถูกใจสินค้าชิ้นใด ไปใส่รถเข็นไว้ค่ะ ไปใส่รถเข็นไว้นะคะ เพิ่มไว้ที่รถเข็นนะคะ แบบนี้นะ ขออภัยท่านสั่งเกินสูงสุดนะคะ สั่งเพิ่มเข้าไปแบบนี้นะคะ แล้วก็กดเพิ่มร้านค้าด้วยนะคะ กด มันเป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมเรากดเพิ่มร้านค้าให้ขึ้นสีแดงแบบนี้นะคะแล้ววิธีการหาเราจะสามารถหาได้ง่ายได้ไวนะคะหาได้ง่ายได้ไวเสร็จแล้วเสร็จแล้วนะคะอ่าเดี๋ยวจะมามาบอกวิธีการช็อปนะคะคือเราจะช็อปยังไงนะคะเราก็เลือกสินค้าที่เราชอบอ่ะอย่างลิปสติกนะคะเราก็เพิ่มใส่รถเข็นอย่างนี้แบบนี้นะคะแล้วก็วงนี่ทำร้านค้าไว้แบบนี้เนาะแบบนี้นะคะใส่รถเข็นนี่แบบนี้นะคะจะเอาสีอะไรแบบนี้เพิ่มรถเข็นไปเลยแล้วไปที่รถเข็นนะคะนี่อยากได้อะไรแบบนี้นะแล้วสังเกตดูนะคะ ฮะฝนตกเหรอคะ เนาะแบบนี้นะคะนี่ แล้วเราก็เลือกดูด้วยนะคะให้เป็นร้านจัดส่งโดยร้านเดียวกันนะคะแล้ววิธีทำยังไงให้ประหยัดค่าส่งนะคะมาดูนะเราก็ไปที่รถเข็นตรงนี้นะคะรถเข็นรถเข็นตรงนี้นะคะกดเข้าไปที่รถเข็นค่ะแล้วเราก็คือดูแล้วมันเป็นร้านเดียวกันแบบนี้นะคะสมมุตินะคะเลิกกระเป๋าเครื่องสำอางอะไรเรียบร้อยละ แบบนี้แบบนี้นะคะให้ช็อปให้ได้ครบสองร้อยบาทนะคะคุณจะได้ค่าฟรีค่าส่งอ่าเดี๋ยวทำให้ดูนะคะครบช็อปสองร้อยบาทจะได้ฟรีค่าส่ง นี่ แบบนี้นะคะ ปึ้ง มันฟรีค่าส่งหรือยังมันยังไม่ฟรีนะคะเราต้องไปช็อปให้มันได้ฟรีก่อนนะคะเราก็อาจจะเพิ่มเพิ่มสินค้าสมมุตินี่เอาเป็นสองชิ้นนี่แบบนี้ค่ะเดี๋ยวน้องตามมาค่ะแบบนี้เห็นไหมคะมันจะเกิดอาการฟรีค่าส่งและฟรีค่าส่งฟรีค่าส่งนะคะแบบนี้นะคะมันจะเป็นเทคนิคที่ทำให้เรานะคะช็อปในร้านเดียวกันและได้ของเยอะด้วยแล้วกดชำระเงินนะคะกดชำระเงินด้านล่าง นี่เลยนะคะกดชำระเงินปริ้งแบบนี้มานะคะแล้วก็ใส่ที่อยู่อะไรไปนะคะแบบนี้นะคะแล้วก็ไปเห็นไหมทุกๆอันนะคะจะเป็นการจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีนะคะจัดส่งฟรีจัดส่งฟรีนะคะแบบนี้นะจ๊ะแล้วเราก็กดนะคะชำระได้เลยนะคะนี่คือเทคนิคการเลือกซื้อสินค้าได้ในราคาดีได้ราคาถูกนะคะของดีด้วยอ่ะเลื่อนก่อนนะคะ แบบนี้นะคะจัดส่งนะเห็นไหมคะค่อยของเยอะมากและได้ของถูกมากและของถูกกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลดให้โลกจำไปเลยนะคะเดี๋ยววันนี้ต้องไปประชุมแล้วก็ยังไงก็ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปเยอะนะคะเพื่อให้ได้ของดีของราคาถูกเช่นกันเนาะเดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ